นี่คือการตำพริกเห็ดค่ะ <laughs> มีวัตถุ
เอาเอาแบบธรรมชาติเลยแม่ไม่ต้องตี
มีหอมกระเทียมพริก แล้วก็เห็ด แล้วก็พริกเขียวใหญ่ ไปย่าง ไม่มีอะไรมาก ก็ทำทำไป พี่น้อง พี่น้องเคยกินเห็ดย่างบ่ กินนำกันเด้อจ้า ย่างเห็ด ย่างเห็ดนางฟ้าตำน้ำพริก กินหมูหลายมันก็บ่มักหมูเนาะค่ะ อยากกิน อยากกินเห็ดจ้า กินเห็ดจ้ะ กินเห็ด เห็ดตำ ใส่พริก ใส่ปลาร้าก็แซ่บเด้ แซ่บแซ่บแซ่บจ้า อาหารตอนเช้า มีหยังก็กินไปเนาะจ้า อาหารการกินมีหยังก็กิน ของมันแพงทุกอย่างนี่ เศรษฐกิจบ่ดี ได้กินเห็ดก็ถือว่าดีแล้วล่ะ <laughs> เนาะพี่น้อง เห็ดจ้าเห็ด แล้วแม่หันหน้าไปคั่วพริก เริ่มคั่วพริกจ้า คั่วพริก คั่วหอมกระเทียม คั่วไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสุก ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆจ้า ไม่ต้องใส่พริกมาก เดี๋ยวมันจะเผ็ด ไม่เห็นแม่เลย คั่วไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆ คั่วไปจนว่าให้มันเหลือง น่ากิน แล้วก็เอาไปโขลกใส่กับเห็ด ก็ไม่มีอะไรมาก ทำไปเรื่อยๆ อาหารตอนเช้า พี่น้อง ถ้ามีเห็ดละโงกเห็ดเขาไข่เนี่ยถึงจะอร่อยมาก นี่มันไม่มีเห็ดเขาไข่เห็ดละโงก เห็ดโคน มีอย่างงี้ก็กินอย่างงี้แหละเนาะ นี่ก็ถือว่าดีแล้วล่ะ เศรษฐกิจไม่ดีรายได้ก็ไม่มี ทำกินไป พอแล้วเวลา
หอมมากเลย
หอมไหม ออกเหลืองแล้ว ออกเหลืองออกเหลืองแล้วจ้า เอียง นี่ก็ย่างพริก ย่างพริกย่างเห็ด ย่างพริกย่างเห็ดให้มันสุกก่อน เดี๋ยวก็เอาไปขึ้นโขกกับพริก นะคะพี่น้อง <laughs> พี่น้อง พี่น้อง ย่างเห็ดก่อนเด้อพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรมาก ทำง่ายๆ ทำง่ายๆจ้ะ พี่น้องอยากเอาไปทำกินก็เอาไปทำกินเด้อจ้ะเด้อ ไม่ต้องใส่พริกมาก ใส่พริกน้อยๆ ใส่พริกน้อยๆก็พอ
ตั้งชื่อว่าสูตรน้ำพริกเด็ด
คน
น้ำพริกเห็ดเร่งด่วน
เด็กน้อยก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินได้ ไม่ต้องทำเผ็ดมาก ใส่พริกหยวกด้วย จะได้หอม ต้มน้ำปลาร้าจ้า ใส่น้ำปลาร้าใส่ปลาทูสองตัว มันค่อยสินัวค่อยสิแซ่บ เอาไปเฮ็ดกินเด้อค่ะพี่น้อง ตำพริกใส่ปลาทู ใส่ปลาทู ใส่น้ำปลาร้านะ มันค่อยสิแซ่บค่อยสินัว เฮ็ดขายก็ดี เฮ็ดกินก็ดีเด้อพี่น้อง ไหม ให้มันร้อนๆเดือดๆซะก่อน เดี๋ยวไปโขลกเนื้อปลาทูใส่กับพริก ใส่กับพริกใส่กับเห็ดกะนัวอีลุย แซ่บพี่น้อง อาหารตอนเช้าบ่ต้อง เฮ็ดหยังหลายอย่าง แค่นี้ก็รู้ละ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ตำพริกค่ะ ตำพริกค่ะพี่น้อง
ขั้นตอนต่อไป
ตำพริก ตำพริกให้ละเอียด ตำพริกให้ละเอียดแล้วก็ตำเห็ดลงไปพี่น้อง จะได้แซ่บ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  นี่ค่ะนี่ค่ะพริก น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาทูด้วย ใส่กับเห็ดลงไปค่ะ จะได้หอมหอม ตำให้ละเอียดจักหน่อยก็ได้บ่ละเอียดก็ได้ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่มัก มักไผมักมัน แซ่บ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  ตำตำตำจักหน่อย ทำให้หอม ทำให้หอมกระเทียมมันแตกจักหน่อยก่อนค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดค่ะใส่เห็ดใส่เห็ดลงไป ขั้นตอนใส่เห็ดแล้วนะคะ โขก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  เป็นอย่างนี้ค่ะ
กำลังสแกน
ใส่ปลาทูค่ะ เดี๋ยวแคะให้แคะให้มันได้ก่อน
อืม
แกะปลาทูใส่ด้วย ใส่ปลาทูด้วยค่ะ ปลาทูสุกแล้วต้มกับน้ำปลาร้าแล้วสุกแล้ว แล้วก็เอามาใส่ เอามาโขลกด้วยกันค่ะ โขลกโขลกโขลกใส่กับเห็ด เอาก้างเอาอะไรออกดีๆ มันจะมีก้างผสมนิดๆหน่อยๆเนาะ ทำเองกินเอง ใส่ก้างเอาก้างออก ก้างออกดีๆแล้วก็มาโขลก ก็ไม่ได้ยากอะไร แล้วก็โขลกๆค่ะ ตลอดนะ เห็นไหม เนี่ยพี่น้องอุ้ยลุยเลย ก็เป็นลาบเลย แซ่บแซ่บแซ่บนี่ออกไปไกล แซ่บค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าสุกแล้วใส่น้ำปลาร้าอีก เอา เอาฟองออกจักหน้อย มันเป็นฟองปลาร้าจ้ะ แซ่บค่ะแซ่บ เฮ็ดกินได้พี่น้องว่าเป็นลาบเลยนะ เฮ็ดนัวนัว บ่ต้องใส่น้ำเยอะ เพราะเป็นลาบเลยเด่น ตั้งกันไม่จังจัง ใส่น้ำปลาก่อนค่ะพี่น้อง ใส่น้ำ ยังไม่ทัน
ผงนัวค่ะ
ที่ฟังผงนัว ผงนัวจักนิดๆใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง
อืม
แล้วค่อยทุบใส่อีกที่หลัง ใส่ซ้ำนี่ล่ะ ผงนัว ไม่ต้องไปใส่หยังมาก มันสิแซ่บมันแซ่บอยู่กับปลาทูกับเห็ดพี่ดอก ใส่หลายเดี๋ยวผมจะล้น ให้กินน้อยๆ
เสร็จยัง
ชิมมันก่อนเด้อพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
อ่ะ
เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้า ทำอะไรอีกต่อไปอีก เดี๋ยวค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย
ยกมือ
อร่อยอร่อย สวยงาม